โหแล้ว โหแล้ว ใหญ่วะ อัดเลยนะ
คิดออกอยู่นะ
ของส่วนจริงๆ มีแม่เป็นเหมือน เอามาตื่นเช้ามาป้าเลยไหม
ได้หรอ
มันจะถามเขาอยู่นี่แหละ
ได้ป่ะ
มาแล้ว มันมาอยู่บนสองเลย ตื่นเช้าบินมาเลย
สวัสดีครับ ต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ วันหยุดครับ มาตกปลาครับผม เบ็ดสองคันเลยครับ กับน้ำกินครับ น้ำกินกับถุงเขียว กับหำครับ หำหล่อครับ หัวอาหารครับผม หมายเก่าแล้วครับ อยู่หัวนานี่แหละครับผม ไปลุ้นกันเลยครับว่าสิหมานประมาณ ลุยกันเลยครับผม แก้ลำครับมื้อนี้ มื้อนั้นขาดสามตัว เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยน 50 ปอนด์ครับอันนี้ ใส่สายลีด 50 ปอนด์ครับ ไปลองเลยครับ ครับผม ถึงหมายแล้วครับ หมายเก่าหมายเดิมแล้วครับ หมายนี่ที่มันที่ยาวโค้งไปพุ่นนะครับเด้อ ฟังนี่ นี่ครับ หมายเอา นี่ครับ ตามเหยื่อยาวไปพุ่นแล้วครับผม อ้อมไปปูน เป็นโล 2 โลไปแล้วครับ ฟังทางปูนจะเป็นถนนไงครับ ครับ นี่นะครับหมายเอา มื้อนี้มาแก้ลำครับผม มื้อนั้นขาดไปสามตัวครับ ผมเปลี่ยนสาย PE ใหม่ ใส่สายลีดเลยครับ ใส่สายลีด 50 ปอนด์ครับมื้อนี้ กับเบ็ดดวงใหญ่กว่าเก่าครับ มาลุ้นกันเลยครับ ว่าสิมีตัวให้เบิ่งบ่ ติดตามครับผม คือย่ำเลย โอ้หลุดจ้อย
ไป
ขาวเลย โอ้ย
วันนี้ตักกัน
มาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับผม อี
นี่ว่าตัวนี้ได้กินน้ำเดียว
ตัวเดียวหน่อย
มันครับวันนี้
เอาโชว์โชว์โชว์ มาแล้วครับตัวแรกครับผม มาตอนบ่ายโมงครับ <laughs> ลุ้นกันต่อครับผม กำลังกินกำลังเดิน มันผักเทียงแล้ว
ฟังฟังกัน
ของสร้างก็กลับมาแล้วครับผม ปลาเข็งไง ปลาเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าเลย
มึงเจอกับฝ่ามือไหม
โอ้ไข่กับออนรอได้ตอน
มาผู้ละเตียนครับเหลือแต่ผมมันเนี่ยพ่ท่านได้ เอาเดี๋ยวกินเขากันเนาะ พักเที่ยงกินเขากัน
อีกขอแน่อีกขอแน่ หัวที่มันตีที่มือพ่อฟัง
อ่ะพักกินข้าวเที่ยงครับผม เดี๋ยวเมนูเอา ลาบงัวกับต้มครับ เป็นของหวานครับผม เอาพักเที่ยงพักเที่ยง มามา
ตัวนี้เนาะ กู
ลาบสุกมันก็เป็นแดงๆเลยวะคุณว่า
มัน
มาหลังไม่เหงาวะ
ถึงอยู่ ไปเลย
โอ้ยยิงแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมาหันอยู่นี่เดี๋ยวตำสีแดงเลย มาส่วนเขานี่ก็ <laughs> เบ็ดติดตัวน้ำอยู่
กินข้าวแล้วเป็นอยู่โลกเบ็ดหนาดิน เสียงจ้ำเลย แล้ว แต่มึงยังเบ็ดเราต้องลองถ่ายป่ะเนี่ย เดี๋ยวหนาดิ้ง
ไม่เหรอ
ไปสาม เกี่ยวกับไปแล้ว
อาทิตย์หน้ามากเลย นี่ได้แล้วนะ เอามาตื่นสามารถป้าเลยไหม
นั่นแหละ
เงินจะหาเขายิ่งเลย
มาบ้าง
มาแล้ว มันมาอยู่บ้านสองเลย บินมาเลย โอ้ย ตอนนั้นยุบยุบยุบนั่นแหละ
เด็ดเลย
สามกาก็บอกแล้วเอาเนี่ยเอาเนี่ยเดี๋ยว
มันขิงดิ
มาอีกแต้มแล้วครับผม เอาเขียงแง่อีกแล้ว
ขิงไม่ขิง
สองแต้มแล้วสร้างก่อนเนาะ
นี่หยัง
โอ้
ตาสุด เอาหน้าด้วย
โดนแล้ว โดนแล้ว ใหญ่วะ อัดเลยนะ
อะไรวะ คิดออกอยู่นะ
เขียนว่าเขียน
ยังไม่ได้ ขาดจ่อยคุณวะ
โอ้ยขาดไปเถอะ
ไปยังมา
ขาดผู้รุด
สองตัว ยังอยู่เลยมัน
ปวดแห้งเลย
ปล่อย
เลี้ยวดิเอาอยู่
ว่ามีของงานใหม่ได้ด้วย เออมันญี่ปุ่นน้องกันนะกันไป
โอ้
หนักเลย
เอ้ย ว่าขาดกระลุด
ไปยัง
ล้มแล้ว